ชอบอะไรที่มีสีสันและความฟินชอบความบันเทิงเริงใจไปได้ดีกับเรื่องการทำอาหารและขนมและเครื่องดื่มจะเสี่ยงโชคอะไรแบบฟุกๆมากก็ไม่ได้เป็นกาลกินีอีก สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับคุณจอมครับพบกันอีกครั้งนะครับกับรายการวาร์ปทะลุชะตา
สวัสดีครับคุณดิ๊กครับ อัพทะลุชะตา
และวาร์ปทะลุชะตาในคลิปนี้มาพบกันกับคลิป Timeless หมายถึงดูได้ทั้งชาติไม่จำกัดช่วงเวลาเป็นคลิปพื้นดวงชะตาของคนเกิดวันศุกร์ทั้งชีวิตนะครับ
ก่อนอื่นครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้กับเราสองคนด้วยครับ
ครับทางช่อง YouTube HORAWARP และเพจ Facebook HORAWARP พยากรณ์นะครับใครกดไลค์ขอให้รวยใครกดแชร์ขอให้เฮงใครกดติดตามขอให้สมหวังทุกประการเถิดนะครับตอนนี้ช่อง HORAWARP ของเราตั้งแต่วันอาทิตย์ที่สิบที่ผ่านมานี้มียอดผู้กดติดตามหรือกด Subscribe ทะลุ สี่หมื่น คนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผู้ประกอบการร้านค้าท่านใดที่สนใจอยากจะโปรโมทสินค้าและบริการของท่านไม่ว่าจะเป็นอะไรก็ตามที่ไม่ใช่ยาบ้านะพูดง่ายๆขายได้หมดเลยนะครับในช่องของเราสามารถฝากโปรโมทโฆษณาในช่องของเราได้นะครับไม่ว่าจะเป็นสายมูหินมงคลหินพลังงานหรือแม้แต่จัดคอร์สสอนทำอาหารคอร์สสอนทำฮวงจุ้ยหรือคอร์สอะไรก็ตามแต่ที่ไม่ใช่โหราศาสตร์นะครับสามารถฝากโปรโมทเป็นสปอนเซอร์ให้กับทางช่องเราได้นะครับและที่พิเศษคือใครฝากขายบ้านขายคอนโดหรืออสังหาริมทรัพย์ทางเราจะตรวจดวงชะตาเรื่องโชคลาภให้ฟรีว่ามีเกณฑ์ได้โชคลาภก้อนใหญ่ในเร็ววันนี้ไหมจะได้เมื่อไหร่และทำยังไงถึงจะได้เร็วนะครับถ้าสนใจก็ติดต่อมาได้ใน inbox ของเพจ Facebook HORAWARP พยากรณ์นะครับ
คนวันศุกร์นะครับเลขหกเป็นดาวประจำตัว
ดาวประจำตัวหรือบริวารหรือถ้าทางเลขเจ็ดตัวเรียกว่าดาวอัตตะหรือวาสนาชีวิต
อืม อืม อืม
เป็นดาวศุกร์วีนัสชื่อก็บอกอยู่แล้วดาวศุกร์ดวงดาวแห่งรัก
อ่าก็เรียกว่าความราคะ
ดังนั้นลักษณะนิสัย
นะ
character ก็ตามดาวเลยก็ชอบอะไรที่มีสีสันและความฟินชอบความบันเทิงเริงใจไปได้ดีกับเรื่องการทำอาหารและขนมและเครื่องดื่มถ้าคนวันศุกร์ไปดูรถไปโชว์รูมรถนะ
อืม
อ่าไปโชว์รูมรถจะเป็นรถเบนซ์หรือรถอะไรก็ตามแต่เนี่ยทางโชว์รูมท่านรู้ว่าลูกค้าคนนี้เกิดวันศุกร์เป็นยังไง
เออ โอ้โหต้อง
ขนมใส่ไส้ขนมเค้กโดนัทคุกกี้กาแฟต้องพร้อมไม่ใช่ไปทั้งโชว์รูมไม่มีอะไรให้กูกินเลยกูไม่ซื้อแม่งแหละ
ต้องเสนอ ต้องต้องมาเสิร์ฟ จะมีความสุขอิ่มเอมกับสุนทรียะบรรยากาศบางส่วนบางประเด็นที่แบบว่าบางทีอาจจะไม่ใช่เป็นเรื่องใหญ่นะแต่ว่าเป็นเรื่องของ
เออ เออคุยอะไรกับคนเกิดวันศุกร์นี่ต้องกาแฟสองแก้ว
ความความฟินความชอบ ขนมมา อ่า
อ่าโดนัทจานหนึ่งคุกกี้จานหนึ่งเสิร์ฟพร้อมสเต็กและไวน์ขาวแล้วค่อยเข้าเรื่องที่จะคุยดีกว่าคือลักษณะ
อ่า ก็กิน
character เขาชอบอะไรแบบนี้แต่ว่าแม้ว่าตัวเองจะปรารถนาเรื่องความสุขความฟินสนุกสนานสักเท่าไหร่
อ่า
แต่เหตุการณ์ในชีวิตบางทีมันก็ไม่ยอมได้
ไม่สนุกสนานด้วย
กูได้ฟินหรือสุขดั่งใจเท่าไหร่เพราะคนเกิดวันศุกร์จะมีดาวเสาร์เป็นหินะเป็นอุตสาหะอีกเป็นหินะอีกมีเรื่องของการงานหรือภาระอะไรบางอย่างที่เข้ามาเนี่ยมักจะหนักกว่าวันอื่น
<laughs> มาก เหนื่อยเหนื่อย
ทั้งทั้งที่ตัวเองนี่ปรารถนาความสุขมากกว่าวันอื่นแต่เหตุการณ์แม่งก็ทุกข์มากกว่าวันอื่น
อ่า <laughs>
จะไปลุ่มหลงอะไรมากๆในเชิงหวังน้ำบ่อหน้าแบบคนเกิดวันพุธก็ไม่ได้จะเสี่ยงโชคอะไรแบบฟุกๆมากก็ไม่ได้เป็นกาลกินีอีกก็มีความรู้สึกว่าจะเสี่ยงโชคก็ต้องใช้กำลังนิดนึงเออมันไม่ได้ว่าซื้อหวยไม่ได้นะแต่มันต้องใช้ความขยันในการเก็งเนื้อวะเออในการคำนวณเลขแบบโอ้โหถ้างวดนี้ออกห้าสามงวดต่อไปต้องออกอะไรต้องคิดเป็นตัวเลขตามหลักคณิตศาสตร์นึกออกจะไปหวังความฟุกไม่ได้ต้องไปขูดไม้ครบยี่สิบต้นก่อน
ไม่ได้ อ่า <laughs> เออ เออ <chuckles> <laughs>
ถึงจะถูกอะไรเงี้ยการงานเนี่ยดาวการงานนี่โคตรเหนื่อยคือตัวเองในตัวฟินนึกออกปะตัวเองนี่ชอบแบบว่าจิบน้ำชากินคุกกี้นะแต่ไองานหรือภาระที่มีและต้องทำนี่โคตรจะหนักนะเป็นงานแบบว่าต้องเป็นระบบโครงสร้างขนาดใหญ่ถ้าแก้เคล็ดโดยการเป็นวิศวะหรือสถาปัตย์เนี่ยมันก็โอเคไงถ้าตัวงานมันดันไม่ใช่งานหนักไม่ใช่งานวิศวะสถาปัตย์อะแต่มันเป็นเป็นงานเบาๆงานขายกาแฟเงี้ยมันจะกลายเป็นมันจะมีปัญหาอย่างอื่นเข้ามาแทนนึกออกปะมันก็เลยกลาย
อ๋อ อ่า อ่าอ่า อ่า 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 แต่จริงๆงานหนักมันก็ดี เพราะว่าคืออังคารเป็นสีนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่แน่ลุยได้ เพราะว่ามีการสนับสนุนที่ดีนะ อ่า เพราะฉะนั้นการที่
อังคารเป็นสีมันเลยเหมือนกับว่าจะได้ดิบได้ดีก็จากความขยันความ
อ่า มุมานะอุตสาหะอ่า นี่แหละ
หรือมันไม่เชิงมานะอุตสาหะแต่มันเป็นเชิงว่าต้องทำแบบเป็นเหตุเป็นผลนะทำมากได้มากทำน้อยได้น้อยอะไรเงี้ยมันจะไม่ค่อยหวังจากโชคลาภฟุกๆแบบราหูเท่าไหร่เออมันเหมือนหวังน้ำบ่อหน้าอะไรมากไม่ค่อยได้
อ่า <coughs> เพราะฉะนั้น
ทางทักษามหาพูดเนี่ยดาวอังคารเขาเรียกว่าเป็นอลิอลิเป็นสีแต่ราหูเนี่ยถ้าทางทักษามหาพูดของคนเกิดวันศุกร์เขาเรียกว่าราหูเป็นราชาโชคนะ
อ่า อืม
แต่ราชาโชคเป็นกาลกินีแปลว่าอะไรสบายแล้วไม่ดี แปลว่าถ้าเกิดปล่อยให้สบายเกินไปเกิดปัญหาอีกเหนื่อยกับดีคือตัวเองต้องการความสบายแต่ว่ามันมักไม่ค่อยเป็นอย่างนั้น
<chuckles> ต้องเหนื่อย ต้องการ ถ้าได้ลุยได้ทำเนี่ย คือคนวันศุกร์เนี่ยถือว่ายังไงก็ก็สามารถที่จะลุยได้นะ เพราะทุกอย่างมันก็ support ให้ตัวเองพร้อมลุย คือต้องการชีวิตสบาย แต่ว่าไม่ใช่สบายโดยด้วยกลีบกุหลาบ
คนวันศุกร์ดีตรงที่มีอะไรมีดาวคู่ทรัพย์คู่โชคคือดาวพฤหัสเนี่ยเป็นมนตรี
ธรรมชาติ
มีความช่วยเหลือจากผู้หลักผู้ใหญ่ครูบาอาจารย์หรือแม้แต่ผลบุญด้วยผลบุญบารมีต่างๆคนวันศุกร์นี้มีการ
ผู้ใหญ่สนับสนุน ผู้หลักผู้ใหญ่ หุ้นส่วน อืม
support จากอะไรที่เป็นเรื่องของธรรมะบุญกุศลอะไรนี่เยอะกว่าวันอื่นนะเรียกว่ามีบารมีมาทางนี้ในในเรื่องของว่าเอออาจจะเคยเกื้อกูลเหมือนอาจจะเคยทำบุญเรื่องการเกื้อกูลคนที่เป็นแบบว่ามีบุญบารมีเยอะๆมาก่อนแล้วเขาก็กลับมาเกื้อหนุนเรากลับอะไรเงี้ยพอเดือดร้อนหรืออะไรขึ้นมาเนี่ยวันศุกร์ก็คือจะมีคนช่วยได้ดีพอๆกับวันอังคารเลยนะที่ดาวพฤหัสเป็นสีเลยนะ
อืม อืม มาอะไรอย่างนี้นะอ่า ก็ส่งผล การเงินนี่
เงินเก็บเป็นเลขหนึ่งเห็นไหมเป็นทนังนะเป็นวิถีชีวิตเรื่องของเงินเก็บเนี่ยที่นำพาให้ชีวิตขับเคลื่อนไปข้างหน้าได้ที่ค่อนข้างดีมากและภพโภคาเป็นอะไรภพโภคาเป็นเลขสี่เป็นมูละอีก
อ่า อ่า โอคาเป็นดาวพุธ โอ้โหบุญ
ก็แปลว่ามี มีเงินเก็บเป็นก้อนเป็นกอบเป็นกำได้ดี
เรื่อง
คือมีความสามารถในการหาเงินที่ค่อนข้างเก่งมาก
ในชีวิตเนี่ยสามารถที่จะลงหลักปักฐานได้แน่นอน
แล้วก็มีคนช่วยเหลือไงมัชชิมาเป็นเลขห้าเนี่ย
อืม
ก็เลยมีความรู้สึกเหมือนกับว่ายังไงถึงไม่ ไม่มีมันก็มีเหตุให้มีคนช่วยจนมีจนได้นะคือ
เข้ามาอืม
วันศุกร์ก็คือจะไม่สิ้นไร้ไม้ตอกดาวครูบาอาจารย์ดาวอะไรช่วยเหลือดี
อ่า
วันศุกร์นี่เรียกว่าทำอะไรที่แบบ
ไม่ได้ อ่า
dark ๆไม่ค่อยขึ้นดิ่งเลยอ่ะ
มา ดิ่งเลยอ่ะอ่า
วันศุกร์นี่ต้องขาวนะเป็นดวงบังคับบังคับมาทางขาวค่อนข้างหนักเหมือนกันนะ
อ่า อืม อืมอืม
คือไปทาง dark เรียกว่าไม่แทบไม่ได้เลยอ่ะ
ต้องสังเกตดีๆนะครับ
บริหารงานนู่นนี่นั่นที่ไปทำงานหลังบ้านอ่ะดี
อืมอืมอืม
อ่าเวลาแสดงออกแบบบริหารงานส่วนหน้าแบบที่ต้องโชว์ตัวหรืออะไรเนี่ยอาจจะไม่เด่นแต่มีความสามารถในการพูดหวานเป็นคนปากหวานที่สุดในบรรดาทั้งเจ็ดวันเพราะดาวปากเป็นเลขสองเนี่ยดาวจันทร์เห็นไหมคนเกิดวันศุกร์ดูแลคนอื่นดีนะดูแลจิตใจชาวบ้านเขาดีมากสมมติตัวเองมีปัญหาดูแลตัวเองยังไม่ได้แต่ดูแลคนอื่นได้กำลังจะกระโดดสะพานพุทธอยู่แล้วถ้าวันศุกร์ไปปอบนี่เขายกเลิกเลยไหม
อ่า อืม <laughs> เรื่องความรักที่
จะมาจากความรู้สึกว่าเขาเป็นเหมือนกับครูอาจารย์เราหรือเป็นคนที่อบอุ้มเราได้รู้สึกเหมือนเป็นร่มโพล่มไทรตอนแรกกับใครก็ตามแต่เนี่ยความรักจะไม่เชิงเป็นความรักให้ความรู้สึกเหมือนเป็นที่พึ่งมากกว่าอบอุ่นน่ะรู้สึกแบบอยู่กับคนนี้แล้วร่มเย็นเป็นสุขอะเหมือนอยู่กับต้นไม้ใหญ่อะความรักนี่ต้องมาแบบเป็นต้นโพหน่อยนะนึกออกปะไม่ได้มาแบบอะไรที่แบบตื่นเต้นมากๆในวันศุกร์ก็อาจจะไม่พร้อมรับคือเป็นคนชอบความสุขก็จริงแต่เป็นคนชอบความร่มเย็น
เออ อืม
ไม่ใช่สุขแบบตี๊ดตาดนึกออกปะถ้าเกิดอะไรที่แบบมาแบบตื่นเต้นเกินไปแบบแนววัยรุ่นเนี่ยเริ่มรับไม่ค่อยได้แล้วอ่า
ตัวเองก็โหยหานะเพราะว่าคนวันศุกร์ก็เป็นเลขหกอยู่แล้วนะโหยหาเรื่องของของสิ่งสวยๆงามๆความปิติในใจอะไรอย่างเงี้ยนะฝากติดตามนะครับในคลิปอื่นๆที่เป็นประโยชน์ลองเปรียบเทียบดูนะครับในคลิปของทุกๆวันคนใกล้ตัวเราอาจจะเป็นวันอื่นๆวันไหนก็แล้วแต่เราก็ลองดูประกอบนะครับทำให้เกิดประโยชน์ในการสังเกตแล้วก็เข้าใจคนใกล้ตัวเรามากขึ้นนะครับก็น่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆคนนะครับยังไงฝากติดตามคลิปต่อๆไปนะครับวันนี้เราสองคนลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ